พี่แอนกี้อยากได้ตู้เย็นอันนี้อะสวยมากเลย
ไม่รูดให้น้องมันก่อน เดี๋ยวน้องมันก็ผ่อนคืนให้เองแหละ
คุณแอนค้างค่าบัตรเครดิตมาหลายเดือนแล้วนะครับ
แล้วทำไมกี้ไม่ยอมผ่อนจ่ายเลยสักงวดหนึ่งเนี่ย
เงินจะกินจะใช้ฉันก็ยังไม่พอเลยอะ
ผมมายึดทรัพย์เพื่อขายทอดตลาดครับ
พี่แอนกี้อยากได้ตู้เย็นอันนี้อะสวยมากเลยพี่แอนผ่อนให้กี้หน่อยนะ เดี๋ยวกี้ผ่อนคืนให้
เจกี้ มือถือเครื่องก่อนเนี่ยที่แกให้ฉันรูดเนี่ยแกยังไม่ผ่อนฉันเลยสักบาทนึงใบแจ้งหนี้เนี่ยมาจ่ออยู่หน้าบ้านฉันเต็มไปหมดแล้วและนี่แกยังจะให้ฉันรูดตู้เย็นให้แกอีกเหรอ
โห นะพี่แอนนะรูดให้กี้หน่อยนะกี้อยากได้อะเดี๋ยวกี้จะผ่อนคืนทั้งมือถือทั้งตู้เย็นเลยนะ
ไม่
แม่ช่วยคุยกับพี่แอนหน่อยสิ
แอนแกจะงกกับน้องไปทำไม รูดให้น้องมันก่อน เดี๋ยวน้องมันก็ผ่อนคืนให้เองแหละ
แม่ แม่จะตามใจมันทำไมนักหนาเนี่ยฮะมันจะเสียคนอยู่แล้วเนี่ย
แอนฉันเป็นแม่แกนะ แกไม่ต้องมาสอนฉันรูดให้มันไปซะจะได้จบ
เออก็ได้ แล้วสิ้นเดือนเนี่ยจ่ายคืนให้ฉันด้วยนะ
เย้พี่แอนใจดีที่สุดเลย
น้องคะเดี๋ยวพี่เอาตู้เย็นตู้นู้นค่ะ
อ๋อ ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวเชิญคุณลูกค้าเซ็นเอกสารตัวนี้เลยค่ะ
ได้ค่ะ
คุณแอนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
พอดีคุณแอนค้างค่าบัตรเครดิตมาหลายเดือนแล้วนะครับ ผมเกรงว่าถ้าคุณแอนไม่จ่ายบริษัทอาจจะฟ้องร้องยึดทรัพย์ได้นะครับ
ยึดทรัพย์
ครับผมรบกวนคุณแอนชำระตามใบแจ้งหนี้ด้วยนะครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวฉันจะจัดการให้นะคะ เยกี้นะเยกี้
พี่แอน พี่มาทำไมไม่บอกฉันล่วงหน้าล่ะ
ถ้าพี่บอกแก แกก็หลบหน้าฉันนะสิ แล้วนี่อะไรเนี่ย แต่งตัวแบบนี้จะไปไหนเนี่ย
ไม่มีอะไรหรอก ฉันแค่ใส่เล่นๆเฉยๆอะ
กี้ ใบแจ้งหนี้เนี่ย มันมาหาพี่เต็มไปหมดแล้วนะ แล้วทำไมกี้ไม่ยอมผ่อนจ่ายเลยสักงวดหนึ่งเนี่ย มันหลายเดือนแล้วนะ พี่จะโดนฟ้องอยู่แล้วเนี่ย
โหพี่แอน ช่วงเนี้ยที่บริษัทฉันน่ะหักเงินบ่อยมากเลย เงินจะกินจะใช้ฉันก็ยังไม่พอเลยอะพี่รอหน่อยนะ เดี๋ยวฉันจะผ่อนให้พี่จริงๆ
เออ สิ้นเดือนก็อย่าลืมผ่อนให้พี่ก็แล้วกัน
จ้าไม่ลืม
อย่าลืมนะ สิ้นเดือนจ่ายให้ด้วย ห้ามลืมเข้าใจไหม
จ้ะ
พี่ไปแล้วนะ
ใครมาวะหนังกี้
ก็แค่พนักงานส่งของอะไม่มีอะไรหรอก
นี่เหล้าจะหมดแล้วนะ
เน่หมดก็ซื้อใหม่สิ คนอย่างนันกี้เนี่ย รวยซะอย่าง ไม่อยากจะโชว์ไม่อยากจะโชว์ นี่
สุดยอดไปเลยเพื่อน
ช่วงนี้เป็นแจ็คกี้ไง
อืม
กิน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  <laughs> เมาแล้วนะเนี่ย
ว่าแล้วเชียว มันต้องเป็นแบบนี้ อีน้องคนนี้นี่
แกไปไหนมาแอน
ก็ไปทวงเงินลูกสาวสุดที่รักของแม่ไง
แกจะอะไรกันนักหนากับน้องแกเนี่ยแอน เดี๋ยวมันมีอ่ะมันก็เอามาใช้แกเองแหละ
มันมีเงิน ฉันเห็นกับตาว่ามันเนี่ยเอาเงินไปเปย์เพื่อนมัน แม่ ใบทวงหนี้เนี่ยก็มาที่บ้านฉันเต็มไปหมดแล้วเนี่ย
น้องมันกินดื่มตามภาษาวัยรุ่นน่ะจะไปอะไรกับมันนักเลย เดี๋ยวมันก็เครียดเอา
ชีวิตมันอะมีอะไรให้เครียดคะแม่ ฉันนี่สิต้องเครียด ไหนจะต้องผ่อนบ้านผ่อนรถ แม่ก็ยังซื้อคอนโดให้มันอีก ชีวิตเนี้ยมันมีแต่คนประเคนให้มันจนเคยตัวแล้ว มันยังต้องเครียดเรื่องอะไรอีกคะแม่
โอ้ยฉันขี้เกียจพูดกับแกแล้วใจดำจริงๆเลยเป็นพี่ก็ดูแลน้องมันก็ถูกแล้วไงแกไม่ต้องเอาเรื่องนี้มาพูดกับฉันแล้วนะฉันขี้เกียจฟัง
แม่จ๋าหนูมาเยี่ยมจ้า
มาหาแม่เหรอลูกกินข้าวมาหรือยังแอนเอ้ยหาข้าวให้น้องกินหน่อย
ก่อนจะกินข้าวอ่ะ เอาเงินมาจ่ายฉันหรือเปล่า เลยเวลานัดมานานแล้ว
นี่พี่แอนเจอหน้าฉันเนี่ยไม่คิดจะถามสารทุกข์สุขดิบฉันเลยได้ไงเจอหน้าก็ทวงแต่เงินหน้าเลือดจริงๆเลย
ใช่ใช่เรื่องเงินน่ะเอาไว้ทีหลังจะตายหรือยังไง
แม่ ไอ้กี้เนี่ยมันไม่เคยจ่ายเงินฉันเลยสักงวดหนึ่งนะแม่ แล้วถ้าเกิดว่าเขามายึดข้าวของในบ้านอ่ะจะทำยังไงฮะ อีกอย่าง นางกี้เนี่ยมันก็เป็นคนนัดเองว่าสิ้นเดือนมันจะเอาเงินมาจ่ายให้ฉัน ฉันก็ต้องทวงสิ
ฉันไม่มีหรอก
หมายความว่าไง
ฉันลาออกจากงานแล้ว
อ้าวทำไมเหรอลูก
ก็เท่าแก่สิแม่มันใช้งานหนูหนักหนูมาสายนิดมาสายหน่อยเนี่ยมันก็หักเงินหนูอะ
ขี้เกียจไงเขาก็เลยหักเงิน
นี่พี่ก็พูดได้นี่ก็พี่ทำงานออฟฟิศอยู่ห้องแอร์เย็นสบายนี่
แล้วใครใช้ให้แกไม่ตั้งใจเรียนล่ะฮะ วุฒิม.3 เนี่ยมีงานทำก็บุญแล้วยังจะเลือกงานอีก
พอเลยแอนอย่าไปพูดกดดันน้องมันแค่นี้น้องมันก็เครียดแล้ว
พวกคุณเป็นใครอ่ะเข้าบ้านฉันทำไมอ่ะ
ผมมายึดทรัพย์เพื่อขายทอดตลาดครับ คุณแอนไม่ได้ชำระหนี้เกิน6 เดือนแล้วครับ หากมีข้อสงสัยติดต่อทางบริษัทได้เลยนะครับ ของที่ผมยึดไปจะถูกหักเพื่อไปชำระหนี้ หากคุณแอนยังไม่สามารถชำระหนี้ได้อีก ทางบริษัทอาจจะฟ้องร้องเพื่อยึดบ้านคุณแอนไปขายทอดตลาดครับ กรุณาชำระหนี้ด้วยนะครับ
ยึดบ้าน เป็นไงกี้ แม่ เห็นผลที่ทำกันหรือยัง
พี่แอนเขาแค่ขู่เฉยๆมั้งยึดบ้านเลยเหรอแค่มือถือกับตู้เย็นเนี่ยนะ
ขู่เหรอ แกเคยดูข่าวบ้างไหมฮะไอ้มือถือที่แกเอามาเนี่ยแล้วไม่ยอมผ่อนเขาเนี่ยเขาก็ยึดที่ยึดบ้านได้แล้วดูข่าวบ้างไหม
แอนใจเย็นๆลูก
แม่แอนไม่ยอมไม่เย็นมาแล้วแอนจะฟ้องไอ้กี้มัน
ฮะ จะฟ้องอะไรฉันอะ
ข้าวของอยู่กับแก ฉันจะให้ศาลเนี่ยฟ้องเอาเงินจากแก แล้วถ้าเกิดว่าแกไม่มีเงินเนี่ย แกก็เตรียมตัวไปติดคุกได้เลย
แอน แอนทำแบบนั้นไม่ได้นะลูก
ไม่แม่ แอนจะทำ แอนจะทำเดี๋ยวนี้ด้วย
พี่แอน พี่แอนอย่าทำฉันเลยนะ ฉันขอโทษ เดี๋ยวฉันจะรีบไปสมัครงาน แล้วก็เอาเงินมาให้พี่เดี๋ยวนี้เลย พี่อย่าฟ้องฉันเลยนะ
เออ ฉันให้โอกาสแกครั้งสุดท้ายนะ ไปเอาเงินมาผ่อนของซะ ไม่อย่างนั้นเนี่ย เจอกันที่ศาล
ไอ้กี้ นี่แกมาทำอะไรที่นี่อะ
อย่าบอกนะที่แกหายไปเนี่ยมาทำงานที่ร้านสะดวกซื้อ
อืม ต้องใช้หนี้ให้พี่สาวอ่ะ ก็เลยไม่มีเวลาไปเที่ยวกับพวกแกเลยอ่ะ
แต่แกไม่มาก็ดีแล้วนะ
พวกแกหมายความว่าไงอ่ะ
แกดูสภาพตัวเองเหอะ ใครจะอยากให้ไปด้วย
ก็ฉันต้องทำงานอ่ะ ไม่มีเวลาดูแลตัวเอง พอฉันใช้หนี้เสร็จแล้วเนี่ย ฉันก็จะกลับไปดูแลตัวเอง แล้วก็ไปเที่ยวกับพวกแกเหมือนเดิมไง
โอ๊ย อย่าเลยดีกว่า พอดีว่าพวกฉันไม่อยากดู low class อะ
แล้วที่ผ่านมาที่ฉันเปย์พวกแก เลี้ยงพวกแกทำดีกับพวกแกเนี่ย พวกแกลืมหมดแล้วเหรอ
ก็ไม่จำเป็นต้องจำปะพวกฉันไม่ได้บังคับ แกหน้าใหญ่จ่ายเองช่วยไม่ได้
งั้นแกก็จ่ายของพวกนี้ให้ฉันอีกครั้งแล้วกันนะ ถือว่าเป็นการเลี้ยงส่งท้ายแล้วกันนะจ๊ะ อดีตเพื่อนรัก เดี๋ยวฉันไปเลือกของก่อนแล้วกัน บาย
ทำไมคราวนี้ถึงมีจ่ายล่ะ ไปเอามาจากไหน
กี้ไปทำงานที่ร้านสะดวกซื้อมา พอมีเวลาว่าง กี้ก็ไปทำเสิร์ฟที่ร้านอาหารต่อ กี้ก็เลยมีเงินมาคืนพี่แอน แล้วก็เหลือใช้นิดหน่อยอ่ะ
แล้วจะเอาเงินไปเที่ยวอีกหรือเปล่าล่ะ
ไม่อ่ะพี่ กี้ไม่มีเพื่อนแล้ว พอลำบากเนี่ย เพื่อนก็หายหมดเลยอ่ะ
ก็เพื่อนกินไง ทีนี้รู้แล้วหรือยัง ฮะ ว่าถ้าเกิดว่าชีวิตแกเนี่ยไม่เหลืออะไรเลยเนี่ย คนที่จะอยู่เคียงข้างแกเนี่ยจะมีสักกี่คน
ความจริงอ่ะแม่ก็ผิดเองที่เลี้ยงกี้มาแบบผิดๆแม่เห็นว่าแอนน่ะเป็นคนเก่งมีหน้าที่การงานที่ดี แม่ก็แค่อยากให้แอนดูแลน้องเพราะแม่กลัวน้องจะลำบาก แต่แม่ลืมคิดไปว่าแอนก็ลำบากเหมือนกันแม่ต้องขอโทษด้วยนะ
ในเมื่อแม่กับกี้คิดได้แบบนี้แอนก็สบายใจแล้วค่ะ เข้ามาได้เลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ไว้ฉันจะเรียกใช้ใหม่
ขอบคุณครับ ตามมา
พี่แอนนี่มันอะไรกันอะทำไมพี่ถึงได้ของคืนแล้วเมื่อกี้พี่จ่ายค่าจ้างอะไรไปอะ
อันที่จริงอ่ะพี่ไม่ได้โดนยึดอะไรทั้งนั้นแหละ พี่อ่ะจ่ายแทนแกตั้งแต่บิลมาทวงวันแรกแล้ว
นี่แกหลอกแม่กับน้องเลยแอน
ใช่แม่ ถ้าเกิดว่าแอนไม่ทำแบบนี้แม่กับน้องก็คงคิดไม่ได้หรอก
อืมพี่แอน ฉันก็กลัวแทบตายว่าพี่จะฟ้องฉันน่ะ
นี่ แกคิดได้ยังไงว่าแกจะโดนฟ้อง ชื่อของเนี่ยก็เป็นชื่อฉัน นี่ไง เป็นเพราะว่าแกไม่ยอมเรียนหนังสือไง แกถึงได้โดนฉันหลอกง่ายๆ และเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งผลลัพธ์ที่แกไม่ตั้งใจเรียน แกก็เลยโดนคนอื่นหลอกง่ายๆไง
จริงด้วย <laughs> เชื่อสนิทใจเลย
กี้ พี่จะบอกอะไรแกไว้อย่างหนึ่งนะ แกจำไว้นะ ถ้าแกติดหนี้ใคร แล้วแกเนี่ยยืมเข้ามาแล้วแกไม่ยอมจ่าย สิ่งที่แกต้องเจออะก็คือแบบนี้แหละ วันเนี้ยฉันยอมรับความจริงว่าฉันโกหกแก แต่ว่าแกเนี่ยจะกลับไปติดเพื่อนเหมือนเดิม ไปเปย์เพื่อนเหมือนเดิมหรือไปเที่ยวเหมือนเดิมก็ได้นะ แต่แกจะไม่ได้อะไรจากพี่อีก
ไม่เอาแล้วอะพี่แอนฉันรู้แล้วว่าเงินทองเนี่ยมันหายากแค่ไหนอีกอย่างอะฉันก็ไม่กลับไปหาเพื่อนแบบนั้นแล้วล่ะ
คิดได้แบบเนี้ยก็ดีแล้ว แม่ ส่วนแม่เนี่ยรักลูกอ่ะไม่ผิดหรอกนะ หนูรู้ว่ากี้อ่ะมันยังเด็กแม่ก็เลยอยากตามใจน้องแต่แม่ลองคิดดูนะถ้าวันหนึ่งอ่ะแม่ไม่อยู่กับกี้แล้วอ่ะคนที่จะลำบากก็คือกี้ส่วนฉันเองก็ต้องมีครอบครัวของฉันเหมือนกันนะแม่
เออ รู้แล้ว แก่จนปูนนี้แล้วต้องมาให้ลูกสาวตัวเองสอน น่าอายจริงๆ